สำหรับไอ้เฮบูบอยเนี่ยผมก็จะใส่ไป2ขวดนะครับ2ขวดแบบนี้นี่ ก็ใส่ไป2ขวดตวงให้เท่ากับขวด ตัวนี้เลยนะครับ อัตราส่วนมีเท่านี้เลย สำหรับหัวเชื้อตัวนี้ก็ สามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับจะเป็นเด่นไปทาง ปลาเกล็ดนะครับ ปลาหนังก็ใช้ได้นะครับปลาหนังปลาแม่น้ำสามารถใช้ได้ครับสูตรนี้โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการผสมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง TIGER Jungle อีกตามเคยนะครับก็วันนี้เดี๋ยว มา แนะนำ การผสมหัวเชื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ว่าใส่ตัวไหนไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ สำหรับ เจ้าตัวนี้จะเป็น เฮบูบอยนะครับสีแดง แล้วก็ จะเป็น นมเนยครีมผมใช้4ขวดนะครับคืออัตราส่วนตามนี้เลย นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเชื้อกลิ่นกะทินะครับของยูหู3ขวดแล้วก็จะเป็น วีแบทนะครับมังกรแดงตัวนี้ สำหรับตัวนี้ผมจะใส่ไปประมาณแค่ครึ่งขวดนะครับ1/2ขวด สำหรับไอ้เฮบูบอยเนี่ยผมก็จะใส่ไป2ขวดนะครับ2ขวดแบบนี้นี่ ก็ใส่ไป2ขวดตวงให้เท่ากับขวด ตัวนี้เลยนะครับอัตราส่วนมีเท่านี้เลย สำหรับหัวเชื้อตัวนี้ก็ สามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับจะเป็นเด่นไปทาง ปลาเกล็ดนะครับ ปลาหนังก็ใช้ได้นะครับปลาหนังปลาแม่น้ำสามารถใช้ได้ครับสูตรนี้โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการผสมกันครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะท่านผู้ชม ก็นำทั้งหมดเนี้ยมา ผสมเข้าด้วยกันฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆก็ได้ฮะ ผมจะใส่นมเนยครีมไปก่อนฮะ เฮบูบอยไปอีก2ขวดเล็กฮะ อุ้ย ก็จะเพิ่มเฮลซ์บลูบอยไปอีก สำหรับหัวเชื้อตัวนี้ผมตั้งชื่อสูตรว่าสูตรหวานเย็นนะฮะ ไปกันแบบเรียวๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้เด่นไปทางปลาเกล็ดนะครับ แต่ปลาหนังก็ใช้ได้ สามารถใช้ตกกับแม่น้ำก็ได้นะฮะ สำหรับหัวเชื้อตัวนี้ ก็ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะฮะท่านผู้ชม ได้ผลยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะ อ้าวลืมไปเดี๋ยวผมเขย่า ดูกลิ่นก่อนนะฮะ เนี่ย ก็สีจะออกประมาณแบบนี้นะฮะเนี่ย สีออกประมาณหวานเย็นเลย ตัวนี้สูตรหวานเย็นนะฮะ หอมชื่นใจ หอมมากๆครับท่านผู้ชม ก็จะเติมเจ้าตัวนี้ไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ เนี่ยเบื้องต้นผมจะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อน เพราะตัวนี้มันกลิ่นค่อนข้างแรงออกหอมแรงซ่านะฮะตัวนี้ อ่ะโอเคประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เขย่าครับท่านผู้ชม ก็จะได้สีประมาณนี้ฮะ หอมมาก หอมซ่าฮะ ตัวนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็มี เรียกว่าเป็นการแนะนำนะฮะสูตรหัวเชื้อนะฮะ สามารถ ใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดและก็ปลาหนังปลาแม่น้ำนะฮะ ตามบ่อตกปลาหรือหมายธรรมชาติก็ใช้ได้นะฮะสำหรับสูตรหวานเย็น สำหรับวันนี้ก็ ต้องฝากไว้เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Tiger Jungle ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย โอเคบาย